สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปี 67 ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับเดือนที่แล้วเราจะทำนายทั้งหมด 3 สถานะนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ไล่ไปถึงคนโสด แล้วก็คนรอรักเก่านะคะ ก็เป็นราศีแรกนะคะ ก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง แต่ช่องของเมเม่เนี่ยจะดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ สำหรับคนมีคู่ก็คือคนที่มีคนคุยแบบมีสถานะคนคุยแล้วอะนะคะ แล้วก็คนมีแฟนนะ หรือว่าแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันนานแล้วแบบนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลย จะเปิดทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งแรกจะเป็นตัวตนของคุณเมษนะคะ ตำแหน่งที่ 2 ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่ 3 สิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่ 4 พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่ 5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่ 6 มุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่ 7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็จะเป็นบทสรุปค่ะ ไพ่สำรับมีไพ่ The Strength นะคะ ถือว่าดีนะ ช่วงนี้นะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเนี่ยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณน่ะ ก็จะมีการรอมชอมกันนะคะ การยอมกันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นคู่ที่เคยมีปัญหาหรือไม่อย่างไรเนี่ย ในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้นนะคะ บรรยากาศดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะทีละใบ พลังงานคุณนะคะ 3 ถ้วย มีข่าวดีนะคะ มีเรื่องที่ทำให้แฮปปี้ อาจจะหมายถึงการได้พบปะกับญาติมิตรนะคะ ครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงนะ แล้วก็ในเชิงความรักเนี่ย 3 ถ้วยมันก็หมายถึงการสามัคคีกัน การเข้าอกเข้าใจกัน การปรับความเข้าใจ การได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงวาเลนไทน์นะคะ ทางฝั่งแฟนคุณนะคะ ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยขึ้นมากลับหัว แฟนเนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะคะ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะคิดมากช่วงนี้ อาจจะเป็นฝ่ายที่งอนนะคะ ถ้ามีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย จะไม่ใช่ฝ่ายคุณที่งอน แต่จะเป็นฝ่ายแฟนที่จะคิดเยอะ แล้วก็ต้องเป็นคุณเนี่ยที่เป็นฝ่ายที่โอนอ่อนผ่อนตาม หรือว่าต้องอธิบายนะคะ ก็ช่วงนี้เราก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดด้วยนะคะ ต้องดูแลนะคะ หัวจิตหัวใจของคนรักให้ดี แล้วก็มีโอกาสสูงที่เขาจะมีปัญหาส่วนตัว ก็เลยทำให้หงุดหงิดนะคะ หงุดหงิดใจได้ง่ายนะ ทีนี้มาดูพลังงานที่ต้องระวังนะคะ มีไพ่ The Magician คือด้วยความที่คุณได้พลังงานบวกนะคะ เป็น3ถ้วยเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะมีการปาร์ตี้นะคะ หรือว่าอาจจะมีการสังสรรค์ที่เยอะหน่อยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าอย่าเกินเลยนะคะ อย่าทำอะไรที่มันเยอะไปนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังประสบความสำเร็จอยู่นะคะ คุณก็อย่าไปคาดหวังอะไรมันเยอะนะคะ ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้มันพอเหมาะพอควร เพราะว่า Magician เนี่ยมันหมายถึง สิ่งมหัศจรรย์ แต่ว่ามันขึ้นมาในลักษณะของคำเตือน ก็แปลว่าเราอย่าไปหวังพึ่งโชคชะตา หรือว่าหวังพึ่งคนอื่นมากเกินไปนะคะ อย่าไปคาดหวังในตัวคนอื่นละกันนะ ทีนี้พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ เป็นไพ่ The Temperance ขึ้นมากับหัว มันหมายถึงการปรับตัวนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีพลังงานของการรอมชอมกันมากขึ้น เมย์ก็มองว่าทั้งคุณแล้วก็ตัวแฟนคุณเนี่ยพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันนะคะ ไม่ได้มีใครที่อยากที่จะมีปัญหาหรือว่าอยากเอาชนะกัน ถึงแม้ว่าแฟนจะมีพลังงานด้านลบนิดนึงก็คือคิดมาก แต่ไม่ได้แปลว่าเขาอยากจะมีปัญหาหรือว่าอยากเอาชนะนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญขึ้นมากลับหัว ไพ่ใบนี้มันก็หมายถึงว่าแฟนเนี่ยเขาอาจจะรู้สถานะตัวเองหรือว่ารู้อารมณ์ความรู้สึกตัวเองดี ซึ่งสถานะของเขาหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยอาจจะต้องการเวลานะคะ ในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันลงตัวหรือว่า ให้ทุกอย่างมันเหมือนกับที่คุณต้องการนะคะ เขาอาจจะไม่ตอบโจทย์คุณบางอย่าง หรือว่าเขามีบางอย่างในชีวิตที่เขาอยากจะให้มันดีกว่านี้ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยเวลา ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เขาก็อยากจะสื่อสารกับคุณว่าเขาต้องการเวลานะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีความมั่นคงหรือไม่ ถึงมันจะช้าแต่มันก็ชัวร์นะคะ ทีนี้มาดูมุมมองที่เขามองคุณ ได้เป็น7เหรียญขึ้นมากับหัวนะคะ แฟนมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความอดทนน้อยกว่าปกตินะคะ โดยเฉพาะเรื่องของหัวจิตหัวใจนะคะ บางทีเวลาพูดคุยกันเนี่ยอาจจะมีความอดทนให้กันน้อย แล้วก็มีโอกาสที่จะมีปัญหากันได้นะคะ คือพลังงานตรงนี้มันหมายถึงอดีตจนถึงปัจจุบันนะ แต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยพลังงานของการยอมรอมชอมกันมันเข้ามาแทนที่แล้ว ก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในช่วงนี้เมย์ก็มองว่าคุณเนี่ยก็จะเบาลงนะคะ เหมือนกับที่ว่าแฟนเขาก็มองว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะใจร้อนก่อนหน้านี้แต่ปัจจุบันมองว่าคุณสามารถปรับตัวได้นะคะ โดยที่เขาไม่ต้องร้องขอนะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ มี7ถ้วยขึ้นมากับหัว ช่วงนี้เรื่องของงานหรือว่าภาระต่างๆ ก็จะเบาบางลงไปนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณมีเวลาที่จะให้กับคนรักมากขึ้น หรือว่าให้กับครอบครัวนะคะ มาดูบทสรุปกันบ้างนะ มีเด็กถือคทานะคะ มี8คทากับหัว มีไพ่ไฮพิเศษแล้วก็2ถ้วย ช่วงนี้เรื่องการงานก็เด่นนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือว่าแฟนคุณนะที่อาจจะมีเรื่องราวของการงานเข้ามาดึงเวลานะคะ ก็แต่มองแล้วเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายตัวคุณเมษเอง เพราะว่าคุณได้3ถ้วยมันน่าจะหมายถึงการ พบปะคนนะคะ หรือว่าการติดต่อสื่อสารนะคะ ตรงนี้ก็ดูว่าคุณจะมี passion ที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงาน ส่วนถ้าในเชิงความรักไพ่เด็กถือคทาก็หมายถึง passion ที่ถูกปลุกกลับคืนมาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารด้วย มีโอกาสที่จะเข้าใจกันผิดจากคำพูดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็น โดยเฉพาะทางฝั่งแฟนเนี่ยมีพลังงานของคนที่คิดมากนะคะ เขาอาจจะเข้าใจเราผิดได้ ไฮพิเศษนะคะ คุณสองคนนะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าคิดเยอะเกินไปนะคะ โดยเฉพาะฝั่งแฟนเนี่ยได้พลังงานของคนที่คิดมาก เป็นไม่ได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะหมกมุ่นนะคะ อยู่กับเรื่องของคุณหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มากจนเกินไปในช่วงนี้นะ มีอะไรก็ต้องพูดคุยกันดีๆนะคะ อธิบายให้กันฟังจะได้ไม่ติดใจเนาะ แล้วก็มีพลังงาน2ถ้วยนะคะการหันหน้าเข้าหากัน การปรับความเข้าใจนะคะ พลังงานความรักที่ดีขึ้น มองว่าถึงแม้ว่าจะมีฝ่ายหนึ่งที่อาจจะจ้องจับผิดหรือคิดมากไป แต่ก็ อีกฝ่ายหนึ่งก็ซึ่งก็คือตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะมีปัญหา มีการอธิบายแล้วก็อะลุ่มอล่วยกัน ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะไปข้างหน้าได้แบบเป็นบวกนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนความรักนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อเลยนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ มี getting to know each other แล้วก็ let go to issue จักรวาลก็บอกว่าต้องปล่อยวางนะคะในช่วงนี้ อย่าไปพยายามควบคุมสถานการณ์มากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณสองคนกำลังปรับตัวเข้าหากันนะคะ การศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอที่แท้จริง แล้วก็ยอมรับนะคะ ปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็อยากให้มองความรักหรือว่าคนรักในแง่บวก เพราะว่าในอนาคตอันใกล้นี้มันมีสิ่งดีๆที่จะตามมานะคะ ในความสัมพันธ์คุณอีกมากมายนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานด้านบวกนะสำหรับเดือนกุมภานะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ โดยการเปิดไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer ค่ะ Reconsider นะคะ Definitely no แล้วก็ Remain positive ช่วงนี้จะทำอะไรนะคะ ก็ต้องรอบคอบนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ พลังงาน reconsider ขึ้น ไม่ว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับความรักโดยตรงหรือไม่ก็ตามนะคะ ต้องรอบคอบแล้วก็ต้องไม่ใจร้อนนะ พลังงาน no นะคะ ตัดความคิดด้านลบออกไปนะคะ อะไรที่เป็น toxic ให้ตัดทิ้งนะคะ remain positive ก็คือให้มองโลกในแง่บวก แล้วก็มีความหวังกับสิ่งที่มันเป็นบวกอะไรไม่ดีนะคะ เมื่อเรารู้แล้วก็เลิกทำนะคะ หรือว่าตัดความคิดด้านลบออกไปอย่างที่บอกนะคะ ก็ลองเอาคำแนะนำไปใช้นะ มีสตินะคะ แล้วก็คิดบวกนะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวช่วงต่อมาจะเป็นช่วงของคนโสดสนิทนะคะ มาทำนายกันต่อเลยนะคะ โสดสนิทชาวเมษนะ โสดสนิทหมายถึงคนที่ไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ ในปัจจุบันนะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2กรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ จะเป็นไพ่ของ คนโสดที่มีคนที่แอบชอบอยู่นะคะ มาดูว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ จะมีความคืบหน้าอะไรไหมนะคะ จะได้สมหวังไหมนะ ไพ่ที่ได้นะคะ มีHigh Priestess ขึ้นมากับหัวนะคะ มี ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็มี อัศวินถือถ้วย ไม่มองว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ยในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะลดกำแพงในใจลงนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเปิดใจมากขึ้น แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับเขามากขึ้นนะคะ ตัวเขาเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ popular หรือว่าเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่ใครๆก็แอบชอบ หรือว่าเป็นคนเข้าถึงยาก แต่ในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยมันเหมือนมีโอกาสอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีโอกาสได้ทำความรู้จักมากขึ้น หรือว่าได้แสดงความรู้สึกของเราให้เขาได้รับรู้บ้างว่าเราก็มีใจให้อะไรแบบนี้นะคะ เมย์มองว่ามันน่าจะมีการเปิดใจนะคะ มีการพัฒนาได้ มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าได้ลงเอยเป็นแฟน แต่ว่ามันจะมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อมานะคะ จะเป็นกรณีที่ ยังไม่มีใครในใจนะคะ สำหรับคนโสดนะ สำหรับคนที่ไม่มีใครในใจเลยนะคะ ตอนนี้คุณได้ไพ่6ถ้วย คุณได้4ถ้วยกลับหัว แล้วก็มีไพ่5เหรียญ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะมีคนเก่าๆนะคะ อาจจะเป็นคนรู้จักแฟนเก่านะคะ หรือว่าเพื่อนก็ได้นะคะ ที่คุณเนี่ยกับเขาเนี่ยเคยรู้จักกันมาก่อน กลับเข้ามานะคะ อาจจะเข้ามาเพื่อที่จะง้อนะคะ หรือว่าเข้ามาสานต่อ อยากจะ keep connection อะไรแบบนี้กับเราอะนะคะ แต่เมย์มองว่าถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะมีความจริงใจแบบอยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา อยากที่จะคบกับเราในระยะยาวอะ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาแล้วชัดเจนไปเลยว่าจีบ หรือว่าเข้ามาเพื่อ ลองโยนหินถามทางก่อน เมย์มองว่าตัวคุณเองเนี่ยจะยังไม่ ตอบรับนะคะไมตรีตรงนั้นนะคะ คืออย่างมากเนี่ยคุณก็อาจจะคุยแล้วก็มี กำแพงที่ตั้งเอาไว้เลยว่าเป็นเพื่อนเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีในเรื่องชู้สาวสำหรับคุณ เพราะว่าคุณได้พลังงานสี่ถ้วยกลับหัวคือการคว่ำถ้วย คว่ำไมตรีต่างๆ ที่คนคนนั้นเนี่ยเขาหยิบยื่นมาให้ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ยังไม่ใช่หรือว่าตัวคุณยังไม่พร้อมนะคะ ก็ถือว่าไม่เหงาหรอกแต่ว่าเราแค่ยังไม่เลือกใครเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อนะคะ ให้กับคนโสดทั้งสองกรณีเนาะทั้งคนที่มีคนในใจแล้วก็ ไม่มีนะคะ ได้ไพ่ดีนะ มี Healing Family Issue นะคะ มี Soulmate แล้วก็มี Keep an Open Mind นะคะจักรวาลให้พลังงานมาดีมากเลย ถึงแม้ตัวคุณเนี่ยจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกนะคะ คนที่เข้ามาอยากจะมีไมตรีกับคุณ แต่ว่าคนคนนี้เขามีพลังงานของ Soulmate ซึ่งก็หมายถึงเนื้อคู่นะ แล้วก็สำหรับกรณีที่เป็นแฟนเก่าที่กลับมาง้อเนี่ย มันมีพลังงาน Healing Family Issue มันก็หมายถึงการปรับความเข้าใจกันได้นะคะไม่ว่าในอดีตมันจะเคยแย่แค่ไหนเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้ขอโทษและให้อภัยกัน ขอแค่คุณเปิดใจเท่านั้นเอง ส่วนกรณีแรกที่คุณมีคนในใจที่คุณแอบชอบเนี่ย คุณสองคนน่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่ามีพลังงาน soulmate เข้ามานะคะ แต่ว่ามีโอกาสสูงที่คนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขาอาจจะมีอดีตความรักที่ไม่ดีเท่าไหร่ ก็ต้องให้เวลาเขาเยียวยาจิตใจก่อน แต่ช่วงนี้มองว่าเขาเนี่ย keep an open mind ก็คือเปิดใจ ยอมรับคนใหม่ๆให้เข้าไปในชีวิตได้มากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่ามันก็มีลุ้นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายโดยการเปิดไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ คลิปรายเดือนนี้จะยาวนิดนึง <laughs> เพราะว่า 3 สถานะเลยเนาะ แต่ว่าเมย์จะมี time stamp แยกให้นะคะ ให้ดูเฉพาะสถานะตัวเองนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะมี definitely no นะคะ reconsider แล้วก็ wait อะไรก็ตามที่เรายังไม่แน่ใจจักรวาลบอกว่าให้รอก่อนนะคะ แล้วก็ reconsider ก็คือการ มีสติรอบคอบนะคะ ต้องหา information หาข้อมูลให้มันดีก่อนที่จะตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องอื่นๆนะ แล้วก็ definitely no ก็หมายถึงการตัดความคิดด้านลบนะคะ แล้วก็อะไรที่เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ดีเนี่ยก็ให้เลิกทำนะคะ หรือถ้าเราคบใครที่เรารู้ว่าไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเนี่ยก็ให้ตัดคนคนนั้นทิ้ง อย่าเก็บคนที่เป็น toxic เอาไว้ใกล้ตัวนะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นคน รอรักเก่านะ ค่ะ มาถึงคนรอรักเก่านะคะ ชาวเมษกันแล้ว รอรักเก่าเนี่ยคือต้องเลิกกันขาดแล้วนะคะ แล้วก็ยังอยากรู้ข่าวคราวกันอยู่เนาะ ถ้าคุณแค่มีปัญหากันเนี่ย ให้ดูเป็นดวงคนมีคู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กัน กองแรกเนี่ยจะเป็นตัวตนของคุณนะคะ กองที่2 ตัวตนคนรัก คนรักเก่าอะนะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับนะคะเป็น6ดาบ ไพ่6ดาบเนี่ยหมายถึงการลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ไปต่อนะคะ พลังงานมาดีนะคะ มีลุ้นอยู่นะถ้าขึ้นมาแบบนี้ ไพ่คุณนะคะ มีไพ่ อัศวินถือคทานะคะ มี4ดาบขึ้นมากับหัว มีไพ่6ถ้วย แล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญกับหัว ตัวคุณเองเนี่ยช่วงนี้ก็อยาก move on นะคะ อยากที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันหลุดพ้นจากความเจ็บปวดในอดีตนะคะ แล้วก็ลืมเรื่องเก่าๆให้ได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะฝืนความรู้สึกตัวเองได้ เพราะว่าคุณก็ยังหวนนึกถึงความสัมพันธ์เก่าที่ทำให้เสียใจนะคะ ยังตัดไม่ขาด ก็เพราะว่าคุณน่ะยังมีเขาในใจนะคะไพ่6ถ้วยมันหมายถึงสิ่งดีๆนะคะ ความทรงจำที่ดีมันมีมากมาย ดังนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องที่ทำให้ต้องเลิกกันเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากพอเมื่อเทียบกับพลังงานด้านบวกที่เคยมีให้แก่กันเนาะ ตัวคุณเองช่วงนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะกลับไปง้อนะคะ แต่ว่าความรู้สึกดีๆยังมีอยู่ ถ้าจะเป็นไปได้ว่าจะกลับมาคืนดีกันก็ต้องใช้เวลานะคะ ในส่วนของคุณเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูคนรักเก่าบ้างนะคะ มีราชินีถือเหรียญนะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ มี The Strength กับหัว แล้วก็มีคิงถือถ้วย ไพ่ดีมากเลย แล้วก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะคะ ว่าทำไมถึงมีไพ่6ดาบขึ้นมา ตัวเขาเองยังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ ราชินีถือเหรียญ เด็กถือถ้วยนะคะ อยากที่จะกลับมามอบหัวใจ อยากจะกลับมาง้อคุณนะคะ ไพ่ The Strength นะคะ กลับหัวนี่ชัดเจนเลยว่าเขายอมคุณทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะผิดจะถูกเขาไม่สนนะคะ เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อให้คุณได้กลับมาในชีวิตของเขา แล้วก็คิงถือถ้วย เขาพร้อมเสมอนะคะ ที่จะกลับมาเป็นคนรักให้กับคุณ เขารอคุณได้นะคะ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย คนนี้ก็โอเคกับคุณแน่นอน 100% นะ ทีนี้มาดูบทสรุปของเดือนนี้นะคะ กุมภาพันธ์ ราชินีถือถ้วยขึ้นมากลับหัว มองว่าในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อมหรอกนะคะ ดังนั้นเนี่ยการกลับมาคืนดีเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของอนาคต แต่พลังงานด้านลบเนี่ยจบไปแล้วนะคะ ไพ่เดวิลขึ้นมากลับหัวแล้ว อะไรที่มันเป็นความโชคร้ายหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ดีต่อกันเนี่ยเลิกทำไปแล้วเนาะ สามเหรียญกลับหัวนะคะ ยังไม่มีการติดต่อพูดคุยกัน โดยเฉพาะเรื่องของชู้สาวนะคะ แล้วก็2เหรียญที่กลับหัว แต่ในอนาคตเนี่ยคุณ2คนจะต้องมีการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความรักเก่าครั้งนี้นะคะ ในเมื่อใจเรายังตัดเขาไม่ขาดและเขาก็รอเราอยู่เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะ ก็ไม่มีใครตัดสินใจแทนคุณได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยค่ะ ไพ่ใบนี้อยากออกเดี๋ยวเก็บไว้นะคะ 1 ใบ ว้าว ไพ่ดีมาก มี True Love นะคะ มี Worth Waiting For แล้วก็มี Forgiving and Learning มันช่างจะสอดคล้องกับไพ่ tarot เหลือเกิน คุณสองคนเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ตัดกันไม่ขาด มีพลังงาน forgiving and learning ก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ การได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็ worth waiting for นี่ก็หมายถึงพลังงานด้านบวกที่หมายถึงว่าการที่คุณให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะไม่ผิดหวังสำหรับใครที่ยังมีคำถามว่าจะให้โอกาสความรักครั้งเก่าดีไหม คำตอบจากจักรวาลก็คือใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ ในสถานะคนรอรักเก่าในการเปิดไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer ค่ะ ขอไพ่3ใบนะคะ ชัดเจนนะคะ จักรวาลบอกว่า you are ready recovery แล้วก็ compromise ถึงแม้ว่าตัวคุณน่ะจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเวลานะคะ พลังงาน recovery แต่ว่าจักรวาลเนี่ยเขาให้พลังงาน you are ready ขึ้นมา มันก็แปลว่าจริงๆแล้วน่ะคุณก็พร้อมแล้วแหละที่จะเคลียร์ปัญหานะคะ ที่จะฟื้นฟูความรู้สึกกับคนรักเก่านะคะ compromise เนี่ยมันก็เป็นไพ่ที่ขึ้นมาการันตีว่าคุณสองคนสามารถที่จะรอมชอมกันได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าในอดีตคุณขัดแย้งกันเรื่องอะไร คุณไม่ยอมกันเรื่องอะไรเนี่ย แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็จะมีการปรับตัวเข้าหากันได้ด้วยนะคะ มีการชดเชยเรื่องเก่าๆนะคะ มีการให้อภัยซึ่งกันและกันได้ ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ จักรวาลให้มาแต่พลังงานแต่การตัดสินใจทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเจ้าชะตานะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวเมษทุกท่านเลย แล้วก็ชาวสองด้วยที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อยากที่จะดูส่วนตัวนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ที่ขึ้นให้ข้างล่างนะคะ ชัยโย _zone ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาแล้วก็ดูส่วนตัวกันได้ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้มาแนะนำหินตาแมวนะคะ หินตาแมวเนี่ยจะมีหลายเฉดสีนะคะ มีแทบจะครบทุกสีเลย เขียวเหลืองขาว น้ำเงินนะคะ แต่วันนี้มาเป็นสีชมพูนะคะ ค่อนข้างจะหายากไม่ค่อยเห็นเนาะ ก็มาในขนาด 10 มิลนะคะ หินตาแมวเนี่ยเป็นหินที่ประหยัดมากนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะมองหาเครื่องรางที่ช่วยปกป้องคุ้มครองคุณจากพยันตรายต่างๆ มีคุณสมบัติคล้ายๆกับไหมดำอะนะคะ ช่วยให้เราได้แคล้วคลาด แล้วก็สิ่งไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยสะท้อนออกจากตัวเรานะคะ ราคาน่ารักมากค่ะ 490 นะ รวมส่งแล้วนะคะ